สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลับมาอีกแล้วกับทริปเที่ยวทะเลของเรา พากันถูกใจประทับใจมากเลยค่ะทริปนี้ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่นี่คือ หาด โทมาคินค่ะ หาดโทมาคิน เป็นหาด ที่อยู่ในเขตมาลัวเบย์ค่ะ หาดนี้สวยมากค่ะ น้ำก็ตื้น คลื่นก็ไม่แรงมาก คลื่นสวยแต่ไม่แรงค่ะทุกคน มาเล่นน้ำที่นี่สนุกมากเลยค่ะทุกคนแม่พาเป็นคนกลัวคลื่น แต่มาเจอที่นี่ น้ำไม่ลึกค่ะ แล้วคลื่นก็ไม่แรง เล่นสนุกค่ะ เพื่อนๆมาเยอะเลยค่ะ น้องหมาก็มาหลายตัว คนมาตั้งแคมป์นั่ง กินลมชมวิวเล่นน้ำ เป็นครอบครัว คนไม่พลุกพล่านค่ะ แต่ว่าก็มีบ้างประปรายค่ะ ไปหาดไหนก็จะมีคน บ้างประปราย หาดนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่คนนิยมมาค่ะ ถ้าจะมาที่นี่จะมีแต่คนพูดถึงค่ะ Tomakin beach อยู่ใน อ่าวมาลัวเบย์ค่ะทุกคน เล่นน้ำสนุกสนานแฮงจ้ะแม่ภาอดใจบ่ไหวลงไปเล่นผู้เดียวค่ะบ่มีหมู่เล่นเล่นผู้เดียวก็ได้ หาดน้ำตื้นมากค่ะ เด็กๆเล่นก็ไม่ห่วงไม่ต้องห่วงกันเลย เพราะว่าน้ำไม่ลึกเลยคลื่นก็ซัดไม่แรงค่ะ คลื่นสวยแต่ซัดไม่แรง เป็นหาดที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน มีชื่อเสียงในเขตมาลัวเบย์เหมือนกันค่ะ หาดนี้มีแต่คนพูดถึง ถ้าใครมาหาด มาอ่าวมาลัว แนะนำเลยค่ะ ทะเลโทมาคิน Tomakin เป็นนาทะเล เป็นหาดที่น่าเที่ยวมาก น้ำไม่ลึกค่ะ คลื่นไม่แรง เล่นสบายมากเลยค่ะ พ่อบ้านไม่เล่น แม่ภาเล่นผู้เดียวเลยจ้ะ น้องหมาก็อยากเล่น แต่เขาก็ไม่ชอบน้ำ หมาเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบน้ำหมาสองตัวนี้ เขาจะเล่นได้แต่เขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ตัวดำนี่คือไม่ค่อยกลัว แต่ตัวขาว ตัวสีเทานี่คือจะกลัวมากเลย พ่อบ้านก็เลยต้องอยู่ข้างบน ปกติเขาก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วค่ะแต่แม่ภาอดใจไม่ไหว น้ำมันตื้นแล้วคลื่นมันบ่แรง เล่นสำบายหลายจ้ะ คนมาเล่นด้วยประปราย มีทั้งคนมาตกปลาด้วยค่ะ บรรยากาศดีมาก อากาศก็ดี ไม่ร้อน คลื่นสวย คลื่นแรง แต่ว่าไม่มีลม เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากค่ะทุกคน ทะเลที่นี่เป็นอะไรที่ เที่ยวได้สบายมากเลย ลมไม่แรง ลมไม่แรงคลื่นสวยคลื่นชัด แต่ว่าไม่มีลม อากาศก็กำลังดีไม่ร้อน แต่แม่ภาก็ยังโดนแดดเผาเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นคนแพ้แดดค่ะ ไม่ได้แดดเผาแต่แดดลวก แดดลวกแล้วขึ้นเป็นตุ่มคันพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ได้ เข้ามาแล้วอันใดก็แต่ยาก มีคนมาตกปลาด้วยค่ะ บรรยากาศดีมาก สวยอ่าวกว้างค่ะทุกคน เป็นหาดกว้างมาก คนไม่พลุกพล่านแม่ภาเล่นสบายเลยค่ะทุกคน เอาภาพบรรยากาศมาฝากส่ำนี้จ้า